โอ้ มามามา หน้าบ้านนะ ครับหลังจากที่พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง ซื้อหาซื้อกับข้าวมากินหลัก และ ลูกค้าก็ หมดแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ กำลังกลับมากินข้าวอิ่มแล้วก็มา ถ่ายหน้าร้านนะ ให้ดูนะครับ อันนี้เงียบๆนะครับเงียบๆ เงียบ กำลังทำงานอยู่แม่ค้า มะละกอก็ เดี๋ยวก็ตำได้แล้วนี่ตำส้มได้แล้ว ใหญ่ๆไม่ใช่ใหญ่ครับ ยาวหน่อย อันนี้ก็มีกล้วยนะกล้วยต้นนี้เนี่ยก็เป็นกล้วยมงคลนะครับปลูกไว้ตั้งแต่พร้อม สร้างบ้านนะครับ พร้อมสร้างบ้านนะ พร้อมกันเลยได้กินหลายรุ่นแล้วกล้วยเนี่ย กล้วยมงคลธรรมดาเขา สร้างบ้านนะครับเขาก็จะมีต้นกล้วยมาตอนเวลาขึ้นบ้านเนาะเขาปลูกต้นกล้วยไว้ให้กับต้นอ้อยนะครับ ก็กินข้าวอิ่มใหม่ๆก็มา เดินลาดตระเวนหน้าร้านนะครับ อ่าในช่วงที่ไม่มีลูกค้านะครับ เดี๋ยวดูไปทางโน้นอีกมีอะไรบ้างทางโน้น ทางร้านซ่อมมีอะไรบ้าง มีอะไรกันเนี่ยแถวนี้ กินแล้วกินเมื่อกี้ กินเมื่อกี้กินเมื่อกี้
มา นี่ได้ไหนฉันละยายจะตีเอิญมากิน
เอ้ยมีแต่ของ
หมอหมอ สุดยอดวันนี้
กินข้าวกัน
สุดยอดวันนี้ เทียเตอร์จะมาทายคนกินข้าวเที่ยง
<laughs> อ่าเขากำลังกินข้าวนะ
ทายอาหารแล้วทุก
เขาก็ข้างบ้านนะครับช่างซ่อมรถนะครับ กินข้าวกันอยู่ ก็มีแม่บ้านมาเยอะแยะเลย
สมาคมแม่บ้าน
แต่สมาคมเขา <laughs> สายจวดนะครับ มีแต่สาย <laughs> สายช่างซ่อม <laughs> ซ่อมใจซ่อมรถได้หมดนะฮะ <laughs> ครับก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนนะครับ ส่วนร้านอยู่ทางโน้นนะครับร้านตัดผม ก็เพื่อนบ้านกันนะครับคุยหยอกกันได้นะครับครับ สวัสดีครับ